บางคนนะเวลาไปให้ทานโยม แต่ เข้าใจ การให้ผลของทาน ผิดพลาด ตนเองทำบุญ ไม่เข้าใจว่าตนเองต้องการอะไรกันแน่ โยมโจทำบุญต้องการบุญหรือต้องการผลของบุญ ต้องการผลของบุญนะ โยมทำบุญต้องการ บุญหรือต้องการผลของบุญ ต้องการผลของบุญนะ ตอนเราทำบุญ เราต้องการผลของบุญผลของบุญเกิดจากเราหรือเกิดจากบุญ ผลของบุญเกิดจาก บุญหรือเกิดจากเรา ผลของบุญเกิดจากบุญหรือเกิดจากเรา เกิดจากบุญ เวลาบุญให้ผลบุญให้ผลที่เป็นกามาวจรให้ผลในชาตินี้ ให้ผลในชาติหน้า ให้ผลจากถัดจากชาติหน้าจนกว่าปรินิพพาน มันให้ผลทันทีไหม ให้ผลทันทีไหมไม่ทันทีมันมีระยะเวลาถ้าไม่ใช่โลกุตระเนี่ยมันจะมีระยะเวลา ถ้าเป็น มรรคจิต ดับไปนะมันให้ผลต่อจากมรรคจิตเลย แต่ว่า ผลอย่างอื่นมันมีระยะเวลา พอเราทำบุญ ถ้าต้องการบุญจบเลย ใจจะไม่เดือดร้อน แต่หากว่าทำบุญแล้วต้องการผลของบุญ จะเดือดร้อนนะจ่าตันนะ ทำไมไม่มีใครชมเราเลยเนี่ย โอ้โหทำไมไม่มีใคร อะไรเราเลยเนี่ยกลับไปบ้านถูกด่าอีก เพราะอะไรต้องการผลของบุญ ผลของบุญเกิดจากเราหรือเกิดจากบุญ เกิดจากเราอีกแล้วเกิดจากบุญ ผลของบุญเกิดจากบุญไม่ใช่เกิดจากเราเราไม่สามารถเนรมิตดลบันดาล ให้ผลของบุญเกิดตามอำนาจความต้องการของเราได้ บุญ จะเผด็จวิบากเผด็จผลของบุญตามสมควรแก่เหตุของมัน ฉะนั้น ถ้าเราต้องการบุญทำบุญต้องการบุญจริงนะ เราจะไม่เดือดร้อน แต่ที่เราเดือดร้อนเพราะทำบุญและต้องการผลของบุญ ซึ่งถ้าต้องการผลของบุญมันไม่ได้เกิดตามความต้องการของเรา มันเกิดตามความเป็นไปตามเหตุปัจจัยของบุญ รอไปเถอะถ้าบุญไม่ส่งผล รอไป รอจนเครียดเลยอ่ะ รอจนเครียดเลยแหละ อ้าวเพราะอะไรล่ะ เพราะผลของบุญอ่ะมันมาด้วยอำนาจของบุญไม่ใช่อำนาจของเรา ใช่รอเลย เลยจึง กลับไปที่ประเด็นแรกว่า ทำบาปเคยรอผลของบาปไหม ให้ทำความรู้สึกในการทำบุญเหมือนทำบาปอย่าไปรอผลของบุญ พอทำบาปแล้วลืมไปเลยเมื่อวานมาด่าใครไม่อยากจะจำเลย นะ เพราะว่ามันเป็นบาปมันเผ็ดร้อนไปทำร้ายใครไม่อยากให้ใครรู้ด้วยนะ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะ ใช่ไหมโยมโจ ไปตีหัวใครเข้าเนี่ยต้องหลบนะพยายามอย่าให้ใครรู้ไม่มีใครไปป่าวประกาศนะไปถูกฟ้องร้องแจ้งความจับดำเนินคดีเดือดร้อนอีก ไม่ต้องการให้ผลของบาปเกิดขึ้นกับเรา เนี่ยถ้าเราวางใจแบบนี้เวลาที่เราทำบุญ ก็เป็นไปตามกลไกของบุญเราก็ไม่เดือดร้อน นั้นการที่เราจะมีโอกาสเข้าใจแบบนี้ได้ฟังอยู่ การฟังนี่แหละเป็นเหตุเป็นผลที่จะทำให้เราได้ประโยชน์ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไร คำว่าไม่เป็นไรกับไม่ขนขวายนี่ไม่เหมือนกันนะ พอบอกไม่เป็นไรสบายเลย วันนี้ไม่คิดจะจำอะไรสักอย่างไม่ใช่นะ ไม่เป็นไรหมายความว่าถ้าเราจำไม่ได้ ก็คือจำไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าจำไม่ได้ก็ช่างมัน ต้องขนขวายใส่ใจที่จะจำแต่ถ้าจำไม่ได้ก็คือไม่ต้องไปเดือดร้อนกับมัน หาวิธีการที่จะทรงจำที่จะทำความเข้าใจมันเป็นแบบนี้ นั้นบุญกับบาป เวลาที่จะส่งผล มันก็ส่งผลตามเหตุตามปัจจัยของมัน ไม่ได้เกิดจากการดลบันดาลของใคร แม้ว่าเราจะรอผลของบุญส่งผลมันก็ไม่มาตามการรอคอยของเรา เหมือนอย่างบางคนเนี่ย ทำอะไรก็แล้วแต่ ที่รอ บางทีรอไปรอมาจนทำให้เกิดความเห็นผิด ว่าการทำดีแล้วมันไม่ได้ดี เนี่ยแบบนี้นะเนี่ยตรงนี้น่ากลัว มีคนคนหนึ่งเป็นอุบาสก เจริญกรรมฐาน ประมาณ30 ปีโย เจริญเกี่ยวกับ การใส่ใจเกี่ยวกับความปฏิกูลกายคตาสติ ปรากฏว่า ไม่ได้เกิดนิมิตไม่ได้เกิดการพัฒนาทางด้านจิตใจที่ทำให้เกิดความสงบ ก็เลยมีความเห็นผิดว่า ปฏิปทาเนี้ยไม่ใช่เส้นทางที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้หรอก แกไปยึดถือความเห็นผิดนั้นน่ะแต่ในช่วงนั้นน่ะแกตายอยู่ พอตายไปแล้วด้วยอำนาจของความเห็นผิดทำให้แกไปเกิดเป็นสัตว์ในอบาย บอกไปเกิดเป็นจระเข้นะ เจริญกุศลมาตลอดนะช่วงระยะเวลาที่ใส่ใจกรรมฐาน30 ปี แต่มีความผิดพลาดเกี่ยวกับความเห็นผิด ในช่วงก่อนตายเนี่ย ทำให้ชีวิตแกผิดพลาดเลย อีกคนหนึ่ง ก็เป็นตัวอย่างที่พระอาจารย์ผันได้เล่าเมื่อคืน ทำบาปมาเกือบชั่วชีวิตตลอดชั่วชีวิตแต่ตอนใกล้ตาย สมาทานศีลแต่ก็ยังไม่ได้สมาทานหรอกรับแค่สรณคม พอจะกล่าวคำสมาทานศีลปากแกแข็งตายไปก่อน ไปเกิดในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ท่านบอกว่าเหมือนแกหลับแล้วก็ตื่นขึ้นแปลกใจว่าเฮ้ยเรามาเกิดที่นี่ยังไง ก็เลยระลึกถึงไปว่าโอ้ตนเองเนี่ย ได้รับความอนุเคราะห์จากพระเถระ ก็เลยเข้าไปหาพระเถระ รัศมีสีแสง ที่ตนเอง มีอยู่ก็ไปทั้งนั้นแหละพระเถระก็เลยสอบถาม แกก็บอกว่าตนเองเนี่ยเป็น นาย ประตูคนเฝ้าประตูชาวทมิฬ พระเถระก็ถามว่าเอาไปเกิดที่ไหนเอาไปเกิดที่สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา ก็เลยบอกพระเถระว่าถ้าพระเถระให้ศีลเนี่ยแกคงจะไปเกิดในสวรรค์ที่สูงกว่านี้ แต่พระเถระก็บอกว่าแกตายไปก่อนเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของท่าน กำลังจะบอกว่าช่วงจังหวะเวลาของชีวิตเนี่ยอันนี้เป็นความโชคดี ของบุคคลคนนี้แกทำบาปมาตลอดแกเป็น ชาวประมง ฆ่าปลาแล้วก็ อยู่กับชีวิตแบบนั้น เพราะมันวิถีชีวิตของคนเราไม่เหมือนกัน แต่ช่วงสุดท้ายก่อนตาย พระเนี่ยไปให้ศีลให้พร พระไปแสดงธรรมะให้เข้าถึงสรณคม นี่เป็นความโชคดี ไม่ได้บอกว่า เราจะยึดบุคคลคนนี้เป็นตัวอย่างตอนนี้ก็ทำชั่วไปก่อนเลย เผื่อจะมีพระมาโปรดตอนใกล้ตายไม่แน่ เพราะว่าถ้ารอพระรูปที่จะมาโปรดอาจจะตายไปก่อนก็ได้ ความไม่แน่ไม่นอนในชีวิตเนี่ย จึงเป็นเหตุให้เราต้องขนขวายในการเจริญกุศล เพื่อที่จะให้ เราได้มีโอกาส มีทิศทางในการดำเนินชีวิตที่ดี ถึงแม้ว่าการที่จะพ้นไปจากทุกข์ เป็นการพ้น ไปอย่างที่จะต้องที่เราไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกจะเป็นความดีที่สุด ถึงกระนั้นจะพ้นไปจากทุกข์เราก็ต้องเกิดมาก่อน การเกิด ระหว่างเกิดเป็นคนจนกับคนรวย ถ้าให้โยมเลือกและเลือกได้ โยมจะเลือกแบบไหน คนรวย ถ้าเกิดมาเป็นคนโง่กับคนฉลาดถ้าเลือกได้โยมจะเลือกแบบไหน คนฉลาด คนฉลาด ผู้ที่จะเป็นบุคคลผู้เจริญวิปัสสนาบรรลุมรรคผลนิพพานได้ ผู้นั้นจะต้องฉลาด เป็นติเหตุกะบุคคล เมื่อเราต้องการฉลาดเราสามารถทำเหตุ ให้เราฉลาดได้ไหม ได้ เวลาให้ทานก็ต้องประกอบด้วยปัญญารู้เหตุรู้ผลในการให้ทาน เวลารักษาศีลก็ต้องประกอบด้วยปัญญามีเหตุมีผลรู้เหตุรู้ผลในการรักษาศีล เวลาเจริญภาวนาก็รู้เหตุรู้ผลในการเจริญภาวนา